สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์พี่กันอีกเช่นเคยนะคะ กับร้านดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยค่ะ วันนี้เซลล์พี่กันพามาดู New Holland TT 3.50 Plus นะคะ New Holland TT 3.50 Plus นะคะ ตัวนี้ 290 ชั่วโมงงานนะคะ สวยๆเลยทีเดียวนะคะ ราคาอยู่ที่ 560,000 บาทนะคะ 560,000 บาท ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่น ลดสูงสุด 20,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับ New Holland ทุกคันทุกรุ่นที่ร้านเรานะคะ ตอนนี้มีอยู่ 5 คันนะคะ ลูกค้า มีทั้ง TT 3.40 TT 2.50 นะคะ แล้วก็ TT 3.50 plus นะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่ 0872244023 นะคะ 0813201227 นะคะ 0815059796 นะคะ หรือเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับกันได้ที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ